Through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank con skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาล่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ผมมากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับR9U ในวันนี้แล้วก็มาอยู่กับ Yena skin Wave นะครับผมโดยที่เราก็มาเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นยีน่าของผมนะ ผมก็ จะมาเล่นให้ดูในวันนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ควรที่จะอัพ skill 2 มาเพื่อเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมแต่เราอย่าเพิ่งโชว์ตัวนะ เพราะว่าระหว่างที่เราเวล1เนี่ยเราจะอ่อนมากนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งโชว์ตัวมากนะครับผม แต่จังหวะนี้ creep เข้าแล้วเราก็ปา skill ใส่ creep ก่อนนะครับผมจะเพิ่งไปโฟกัสคนนะ รีเวล2พอเวล2ปุ๊บก็ burst เขาเลยครับ ให้ติดสถานะใบนะ ใบก็คือการเก็บ stack ใต้พื้นใต้เท้าของฝั่งศัตรูให้มันครบ จังหวะนี้ก็ได้ kill นะครับผม <coughs> จะสังเกตว่ายีน่าค่อนข้างจะแพ้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่แพนด้าค่อนข้างจะแพ้ยีน่านะ ผมก็เลยเลือกยีน่ามาในตานี้ การ draft มีผลต่อการเล่นมากนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นฮีโร่เป็นมากกว่า1ตัวนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นแค่ฮีโร่เดียวเนี่ย ถ้าเกิดเขา draft ตัวแก้ทางมาเนี่ย เราจะแย่เอานะ จังหวะนี้เราก็จะรีเลือดกันนะครับผม แล้วเราก็จะไปเข้าที่เลนกลางนะ รีบรีนะครับผม <coughs> ถามว่าเรารีบทำไม เพราะว่าเราจะทำการเงินให้นำมากๆนะครับผม ยิ่งยีน่าเป็นตัวที่รวยด้วยแล้วเนี่ย ดักฆ่าใครก็ตายหมดนะครับ จะแทงหรือจะอะไรก็ตายนะ ไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะ และที่สำคัญเลยก็คือการหาเงินเนี่ยของ offlane เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเวทป่าหรือการ tag creep mage เนี่ยสำคัญหมดนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกันนะ แต่จังหวะนี้คิกซี่โดนทุบไปก็ไม่รอดนะ ชึบแล้วก็มาเก็บปูไป เพราะว่าเราไล่วูคองไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางนะ พอเคลียร์กลางเสร็จเราจะไปช่วยซิลกันนะครับผม สกอร์เกมก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็มีรุกมีรับกันนะ โอเค อุ้ย แต่แพนด้าห้าวจังวะ ไปเคลียร์ creep ต่อนะครับ เอ้ย เดี๋ยว ได้นะเนี่ย ulti เรียบร้อยครับผม จะเห็นนะว่า แพนด้าเขาดูเดินมึนๆนะ เขาสงสัยเขาแบบโฟกัสซิลนะ เมื่อกี้ซิลเหมือนจะโดนนะครับผม แล้วก็เก็บ ทางด้านของเจ้ามังกรเล็กเสร็จก็ดู creep นะผมว่า creep อยู่ตรงไหน ถ้า creep อยู่พอที่เราจะเคลียร์ได้เราก็เคลียร์ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น Vanguard นะ ถ้าเกิดเรากลับเลนช้าแม้แต่นิดเดียวเนี่ย creep เราอาจจะเหลือแค่ตัวเดียวได้นะ ก็ควรที่จะรีบเคลียร์เจ้านี้ buff ฟ้าก็ขึ้นนะครับผม เราก็ดูก่อนว่าแพนด้าเขาจะขึ้นมาหาเราไหม 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ไม่มาแล้วก็ไป <coughs> ยีน่าเป็นตัวที่เวทไวมากเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าแบบอุ้ยไม่ต่างจากป่าฟาร์มเลย ชาร์จ2ชาร์จแล้วก็แบบสะบัดนิดหน่อย buff ตายแล้ว แค่นั้นนะครับผม แล้วเก็บอะไรให้ครบๆนะ เพื่อการเงินของเรา ยิ่งเงินนำเรายิ่งแรงนะ ผมคิดแบบนี้นะ แล้วพอเงินนำเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องออกของกันเลยนะผมยีน่า สไตล์ผมนะ สไตล์คนอื่นผมอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าแบบ เล่นแบบไหน แต่ผมเล่นสไตล์ที่ผมชอบนะ การเล่นคนเราไม่เหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆสามารถเลือก creator ในการเล่นของตัวเองได้นะ ว่าแบบจะเล่นตามพี่คนนี้พี่คนนี้นะครับผม ตายนะ ไม่รอด เพราะว่า mage เขาเนี่ย ส่วนมากกาลีไม่ใช่สิ mage สมัยเนี้ยเขาจะไม่ค่อยออกรองเท้ากันซีซีกันนะครับผม และยีน่าเป็นตัวที่ skill 2ยีน่าตอนร่างดาบใหญ่เนี่ย สะบัดถึง5ครั้งนะ ถ้าไม่อยากโดนซีซีก็แนะนำว่าให้ออกรองเท้ากันซีซีทุกคนนะครับผมเวลาเจอยีน่านะ แต่ตัวนี้แพนด้าไม่รอดนะผมปาดักไป ulti นี่ไง <coughs> แพนด้ารองเท้ากรอนะ โดนเราสะบัดตายห่าเลย ลุยกันต่อเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้การเงินเราก็ไม่ได้นำขนาดนั้นนะต้องทำการเงินให้นำมากกว่านี้ เดี๋ยวเราหลอยป้อมกลางได้เลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะไฟบนกันตายหมดเลยนะแล้วเหลือ2ตัวก็อยู่ที่เลนบนนะครับผม ป้อมกลางเปิงแน่นอนเจ้านี้ buff ฟ้าจะเกิดนะผมแต่เราอย่าไปสนใจ buff มากครับเล่นยีน่า แนะนำว่าให้ทำ wave ไวๆนะ ก็เดินไปตัด creep หลังป้อมได้เลย เพราะว่าฝั่งเขาเพิ่งเกิดนะผมยีน่าไอ้เจ้าแพนด้าก็อยู่กลาง ดักไปจังหวะนี้แวนเห็นเราแล้วได้นะผมได้แวนนะ ตาย flicker ไป อย่าไปตกใจนะผมอย่าไปแบบ ไปโลกไปอะไรนะ ถ้าเราไม่โลกเราก็สามารถเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดในการหนีได้นะครับผมอย่างเช่นเมื่อกี้นี่นะ มันคือการ flicker ใกล้หินอะแบบว่าผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน มันแล้วแต่ความเคยชินนะผมจะ flicker แบบ ปุ๊บออกไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับผมให้เขามึนไปเลยนะเมื่อกี้นี้จะเข้าไปหาผมในพุ่มกัน2คนเลย แต่ผม flicker ออกมาแล้วนะ อ่ะแต่เอลสุไม่ไปเลนนู้นหรอเพื่อน งั้นก็ไม่เป็นไรนั่นก็มาด้วยกันนี่แหละเพราะว่าเราจะมาดักที่เลนนี้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่น่าจะคิดว่าเราจะมาอยู่ที่เลนนี้นะถ้าเกิดเขาไม่ได้มอง map ก็เรียบร้อยเลย อย่างที่บอกครับ สูคิดไป ได้แวนไหมเนี่ย เราไม่มี flick ว่ะ ถ้ามี flick นี่เรา flick สะบัดไปแล้วนะ ซอยกูยับเลย เดี๋ยวเถอะ เคลียร์ creep แล้วกลับบ้านดีกว่า ผมว่าผมน่าจะไปออกมูลาหลังๆเลยไปออกดาบแดงก่อนดีกว่า ผมว่า3ชิ้นนี้ก็น่าจะ burst แบบว่าตู้มหายไปเลยนะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวชั่งใจแป๊บนึงจะออกมูลาดีไหมผมว่าออกดาบแดงนะน่าจะคุ้มสุดแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เสร็จเราจะไปซุ่มที่เลนกลางนะผมเพราะว่าเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนนะหรือเปล่า เอลสูก็ตายเพื่อนเรายังเล่นแหลมอยู่เลยเดี๋ยวรอนะครับผม แล้ว creep ล่างก็ใกล้เข้าแล้วนะครับแต่เหมือนว่าฝั่งเขาจะเกิดกันหมดแล้ว เอา ติดคือไปไม่เป็นไรกลับมา buff ฟ้านะครับผม จังหวะนี้ผมก็โลกเหมือนกันนะแบบว่าเลือกไม่ถูกจะไปไหนดี ก็เคลียร์ creep เสร็จก็เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนนะผม เรียบร้อยผมบอกแล้ว เอาละลิงตายนะ แต่ซิปจะตายไหมต้องรอลุ้นอีกทีนะผมโอเคซิปตาย flicker 2ตุ้มเรียบร้อยระเบิด stack นะครับผม ยีน่านี่ก็เป็นตัวที่ไม่ได้เล่นง่ายนะครับผมก็ควรที่จะฝึกก่อนสักนิดนึงแล้วค่อยเล่นนะ ก็รอดูนะผมจังหวะนี้แพนด้าปึ๊บ ไกลไปนิดนึงนะครับ ในตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะผมเงินก็รวยค่อนข้างมากแหละ ดักฆ่าเลยนะ ไม่ต้องทำอะไร เวฟก็ดันสูงมากนะผมเอลสูก็ไปดันที่เลนบนนะ ต้องดูนะผมว่ากาลีเขาจะแบบ เดินมาใกล้ๆตรงนี้ไหมถ้าเกิดเขาเดินมาใกล้ๆเราก็ต่อคีบถึงนะโอ้แต่ไกลไปไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่มีฟิกถ้ามีฟิกนะกาลีไม่รอดนะผม ฟิกไปตีอีกทีนึงแล้วก็กดอันติแล้วก็ตีนะผมตายนะเฮ้ยเราได้ดาบแดงแล้ว รอดูเลยเพื่อน เพื่อนๆรอดูเลยนะครับนี่ไงลิง ปาด <laughs> ยังไม่ทันสะบัดเลยตายแล้วเราดูกาลี ปาบนี่ไงบอกแล้วตัวมันแรงนะผมยีน่านี่ไงโดนซิปทีซิปหายไปครึ่งหลอดนะ นี่ขนาดไม่ได้โดนแบบใบขนาดนั้นนะ แรงนะผม เหมือนว่าจะจบได้เลยหรือไม่อ่ะแวน ไม่เล่นแล้วแวนบอกแวนท้อ ไม่ก็ยืนพิมพ์ด่าเพื่อนอยู่นะผมทรงนี้ก็แนะนำว่าอย่ายืนด่ากันนะอย่าไปพิมพ์อะไรกันนะถ้าเกิดจะทะเลาะกันจริงๆเปิดไมค์ครับ ประชันกันเลยแล้วเล่นไป อย่างนั้นจะมีประโยชน์มากกว่านะครับผม 11-0 นะผมสกอร์เราตอนนี้ เอาละ ยิงไปสิ เสียคีปไปแล้วนะผมกาลีไม่รอดนะ ปึ๊บนี่ไง <coughs> ได้ดาบแดงปุ๊บเป็นไงเกิดเลย เฮ้ยจะโดนสตัน เวลาโดนซิปลิงก็แนะนำว่าให้ถอยห่างจากเพื่อนก่อนนะผม เหมือนจะเล่นได้ไหมเนี่ย flicker ไปไหมยังเอ้ยสะบัดนี่ลิงจะมาทุบเรา ตุ้ม <laughs> แรงเกิน <laughs> ค่อนข้างแรงนะเราเนี่ย นี่โอ้โห จบเกม จบเกมที่เรียบร้อยนะครับผม เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ R9U ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับรอลุ้นเลยว่าจะเป็นตัวอะไร บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน
Welcome to my musical world.
Over the edge, feel like I'm floating through.